สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับหนุ่มไทบ้านสายจวดนะครับผม นี่ กำลังเดินทางไปให้แม่เฒ่าพ่อเฒ่า เพิ่นใส่ให้มาเก็บหน่อไม้ เมืองรถเมืองทางรถครับผม ทางไปหน้าไปให้ผมยังดีกว่านี้เด้อ เมืองบรรยากาศครับเมืองบรรยากาศเมืองทางครับเมืองบรรยากาศดีกว่าผมว่า บรรยากาศดีครับบ้านแม่เฒ่าครับอยู่อ่า อำเภอนครไทยนะฮะ บ้านห้วยเหี้ยจังหวัดพิษณุโลก สีสั้นๆจักหน่อยบทสาเมืองเอาครับผม นี่เจอทางนี้ อ่า เรื่อยครับไปเรื่อยๆครับ ไหนไปไหน ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม อ่า นี่ก็เป็นน้ำตก แม่นบ่เธอ
เนี่ย
น้ำตกครับผม สิแห้งแล้งนะครับช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาเนาะเดือนหน้าร้อนจักหน่อย บ่ค่อยมีน้ำดอก อ่า สวยครับสวย ครับผม ลุยครับสั่งเมียลุยอย่างเดียว ไป โอ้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 ทางโอ้ อืม ครับผม เบิ่งนะครับผู้ใดสิมาเอาอ่ะ เนี่ยแถวพิษณุโลก <laughs> เดี๋ยวเลยเมืองหมดเลยครับผมทางมาให้ครับ บ่แม่นว่าสิสบายอย่างที่คิด นี่ครับป่ายาง ป่ายางเนาะนี่เพิ่นเตรียมดินเฮ็ดหยังหนู อย่า ปลูกข้าวโพดครับเพิ่นข้าวโพดหน้าแล้ง
มีสวนยางอ่ะ
ครับผมทางเมืองทางเลยครับผม
โอ้ยเบรกเบรก
เบรกไว้ครับผมใส่เกียร์ต่ำไว้ครับ ใส่เกียร์ต่ำไว้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ปั๊บปั๊บ
นั่งนิ่ง
นิ่งแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้ สั่นจักหน่อยเด้อ ทางมันบ่ค่อยดี เมื่อผมได้สั่น เมื่อแล้วครับผม ทางโคตรทอดหลอกโคตรเลย ไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ อย่าตั้มไม่รู้ สู้ไป อีนั่งเลย จวดยังไงครับผมพี่น้องจวด โอ้
ๆนิ่งๆเด้อกระไดเด้อ
ปลามันครับผมมันสำปะหลัง ครับ เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลา บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลง ยังแดดอยู่พี่น้อง
ตกตก
โอ้ยเนาะ ว่าจะฟอร์จูเนอร์มา มาบ่ได้ครับบ่ทันได้ซื้อ โอ้โอ้ เออปลายางพี่น้อง
เอาคุณจะบอกแก
ปลายาง ปลายาง เอาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนครับผม
อารมณ์นี่ดิ นั่งนิ่ง
ถ้ารถสวนมาเนี่ยเฮาเฮาเฮาต้องหลบหรือเขาต้องหลบอ่ะ
ๆอ๋อลบ
เออ อ่ามาฮีสีข้าวสาอม
สะพานลมอยู่ <laughs> แต่มาผู้เดียวนี่จวดจาดไปเลยเด้อนี่ที่มาโจ๊กคนขี่นาน
บ่กล้ามาปะ พ่อบ่กล้ามาพ่อมาผู้เดียวปะ
เออ
ไม่กรีดยางนะ
กรีดยางบ่ได้มาทางพี่ นี่มาไง แล้วมันอาจจะพาไปสวนยางเนี่ยหนูก็บ่เคยไปดอกแจ็คไปอยู่ไส
บ่ โอ้ยทาง เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย โอ้ทาง โอ้
เขาไลฟ์ติด นี่ลงไป
โอ้ยหาเลย
รถแก
เดี๋ยวครับผม ทาง โอ้ น้องเอ้ย นู่นเลยครับผม มันทางรถพี่น้องเอ้ย
ทางยาวอะ
ไอ้บ่ซ้ำนานทางอย่ามาผู้เดียวเลยครับ
กูบ่ได้มาโดนอันนี้ทางเนี่ย
โอ้ลักข้าวโพดเขาเจ้าบ่วะ <laughs> เกิดอยู่ต่อเดียวนึง ข้าวโพด อ้ายบ่อยากเสียสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง
สิฮอดแล้ว น่ะฟังน่ะ
เออ เออมันฮอดได้เถาะ
<laughs>
จุกแล้ว พี่น้องเอ้ย เออเถอะบรรยากาศนะ ไร่สำปะหลัง จังหวัดพิษณุโลก เออ มาฮอดแล้วครับผมนี่ครับผม ปลาข้าวโพดครับผมปลาข้าวโพดร้อยล้านของแม่เฒ่าครับ อ๋อ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขึ้นหรือไป อู้น สุดพูนเลย ว่ะ โอ้เมืองทางบ่เท่าน่ะ อ่ายาก ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องครับผม
อะ ใส่กระเป๋ากางเกงอะ มาทางนี้
อะไร ไปครับ นะครับผมอันนี้ป้าข้าวโพด อ๋อ เดี๋ยวมึงข้าวโพดกัน เป็นมะยำมะยำ เสียงนก เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อะไร
ทางเข้า
นับดิล่ะ
อันนั้นนะ ปลาเขา ยังเหยียบเขาเลย
ไว้พอกันไหมพี่น้อง